สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต Earth Day ยี่สิบสอง เมษายน ส่วนเสร็จพิธีแล้วค่ะ ก็แนะนำให้ท่านออก แต่ละภาคก็มีช่องทางออกนะคะ เพื่อจะไปใกล้ลานจอดรถของตนเอง ภาคอีสานเนี่ยค่ะ ออกที่วิหารคต ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ได้เลยนะคะ หรือว่าข้ามสะพานตรงวิหารคต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้ข้ามไปแล้วก็อีสานก็จะเดินไปแล้วก็ไปเข้าลานจอด พี ยี่สิบเอ็ด นะ หรือว่าเข้า พี ยี่สิบ แล้วก็มีทางเชื่อมไปที่ พี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ภาคอีสานถ้าออกจากวิหารคตเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีป้ายและไฟสี ภาคอีสานเป็นสีแดงนะคะ เดินตามป้ายและไฟสีของเราไปก็จะเจอลานจอดรถค่ะ ภาคอีสานนะคะ ก็มีการแบ่งกลับหลายช่วงเหมือนกันนะคะ อีสานมีกลับสามประเภทเดินไปนะคะ เดินไปตามเส้นทาง หรือว่านั่งรถไปค่ะ ช่วงแรกรถเนี่ยจะส่งพระก่อนนะคะ ถ้าช่วงท้ายๆก็จะบริการสาธุชนด้วยญาติโยมที่เดินไม่ไหว และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่ารถซาแล้วประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไป ก็จะมีบางส่วนที่ เรียกรถมารับที่วิหารคต ยี่สิบห้า ก็อันนี้มีการตกลงกันไว้แล้ว ระหว่าง จราจรและผู้ประสานงานจังหวัดนะคะ ก็ขอให้ฟังผู้ประสานงานจังหวัดให้ดีว่าภาคของเราจังหวัดของเรากับรอบไหนนะคะ มีการกลับรอบหนึ่งเนี่ยคือรถส่วนตัวรถส่วนบุคคลก็จะออกไปก่อน ส่วนรอบที่สองก็จะเป็นที่มาเป็นกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถตู้ก็จะเดินไปที่ลานจอดรถ ก็เมื่อถึงลานจอดสมาชิกครบก็กลับได้เลย ส่วนรอบที่สามเนี่ยเขาก็จะขอ อยู่พัก อาบน้ำทานข้าวเย็นให้เรียบร้อย แล้วก็เรียกรถกลับมารับ ที่มีเพิ่มเติมของภาคอีสานค่ะ ก็คือจังหวัดของโคราชนะคะ จะมีการย้ายรถ กลับมาที่ จากจากเดิมที่เคยแจ้งว่าจอดอยู่ที่ลานจอด พี สามสิบสอง นะคะ ก็จะกลับมาจอดที่ พี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ของโคราชทั้งหมดนะคะ ส่วนภาคกลางค่ะ เพิ่มเติมของภาคกลาง เส้นทางการออกของภาคกลางค่ะ ก็ภาคกลางก็จะอยู่โซนประมาณนี้นะคะ ที่นั่งถวายสังฆทาน และลานจอดรถอยู่ที่ พี สิบเอ็ด ค่ะ ก็สามารถเดินออกทางวิหารคต สิบหก และ วิหารคต สิบสาม ทะลุไปได้เลยค่ะ เดิมลานจอดอยู่ พี สิบเอ็ด นะคะ ของภาคกลาง เพิ่มเติมเข้ามาคือจะมี ลานจอดเพิ่มนะคะ ก็คือจะมีการย้ายรถบางจังหวัดค่ะ ของภาคกลางมาจอดที่ชานชาลาสามนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เดินใกล้ขึ้น เมื่อเสร็จพิธีท่านก็สามารถเดินออกระหว่างวิหารคต สิบหก สิบเจ็ด ก็จะไปเจอลานจอดของภาคกลางเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของภาคกลางที่เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ และโคราชที่มีลานจอดขยับเข้ามาที่ พี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ภาคกลางและโคราชที่มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางออก ส่วนทางด้านของตะวันตกใต้กทมก็ให้เดินกลับมาทางบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายมาทำภารกิจส่วนตัวเข้าห้องน้ำเช็คสมาชิกให้ครบก่อนที่ที่สภาได้ แล้วค่อยเดินออกไปยังลานจอดรถของเรานะคะ มาเป็นการทบทวนค่ะกทมค่ะกทมเมื่อเดินออกจากวิหารคดแล้วนะคะ มารวมตัวที่บ้านคุณยาย แล้วก็เดินออกทางระเบียงสี่ได้ค่ะ เดินมาตามเส้นทางเลยนะคะ กทมจะอยู่ที่ลานจอด พี หนึ่ง ไฟสีชมพูค่ะ มีไฟต้นปาล์มสีชมพู ภาคตะวันออกลานจอด พี สอง นะคะ ตอนนี้ปัจจุบันถ้าวันอาทิตย์นี้ใครมาวัด มาวนดูได้ค่ะ แต่ละลานจอดมีขึ้นป้ายจังหวัดแล้วนะคะ จะได้รู้ว่ารถของเราจอดอยู่ที่ซอยที่เท่าไหร่มาดูของจริงกันนะคะภาคตะวันตกค่ะอยู่ลานจอด พี สาม นะคะ ไฟสีเขียว ส่วนภาคใต้ลานจอด พี ห้า ไฟสีขาวค่ะ ลานจอด พี หก จะเป็น center ในการมีรถรับส่งสำหรับท่านที่เดินไม่ไหว ก็จะเป็นมีจุดประชาสัมพันธ์ มีรถรับส่งนะคะ สามารถมาส่งท่านในลานจอดต่างๆที่อยู่ใกล้วิหารหลวงปู่ได้ค่ะ แล้วงานนี้ยังมีบอลลูนสีด้วยนะคะ เรียกว่าสีแต่ละภาคเนี่ยต้องจดจำกันให้ดีนะคะ สีของภาคเราเป็นสีประจำภาคตั้งแต่ป้ายหน้ารถ บัตรประจำตัวที่ติดมาสำคัญมากที่ต้องมีติดตัวมานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดการพลัดหลงเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยประสานงาน แล้วก็เห็นแต่ไกลๆแล้วว่าอ๋อบัตรสีเหลืองมาเนี่ยภาคเหนือ สีแดงภาคอีสาน สีเขียวภาคตะวันตก สีฟ้าภาคตะวันออกนะคะ สีชมพูกรุงเทพและสมุทรปราการค่ะ ก็ให้ใช้สัญลักษณ์สีเป็นสิ่งที่บ่งบอกตั้งแต่ป้ายรถป้ายประจำตัวป้ายที่นั่งสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ